Every time you see something weird, just close your eyes and so do your best to survive.
เมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นหยิบค้อนที่ไหน
นี่อยู่ข้างล่างมันเกิดอะ มีภาพขยับตามเราไปเนี่ยกลัวนะ
เอ้ย อ๋อนี่ไงค้อนมาเปิดห้องนี้เปล่า
ปึ๊บ ตัวนี้ไม่ What? ว้ายอะไร ตรงนี้มีอะไรอะ
ห้องนี้ไม่โอ้โอ้ไม่มีอะไรเลยอะโอ้เสียงอะไร เอ้ยฉันชุบตัวแล้ว
อ้าว เสียงอะไรอะ เสียงน่ากลัวนะ
ชุบ
อะไรอะ
ไหน
มีเต้นเหรอ
ที่นี่ หลับตาเหรอ อ้าย เธออยู่ไหนอะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไร
เอารูปภาพตกใจว่าตัวอะไรอยู่เนี่ย
เธออยู่ไหนอะ เปิดออกแล้ว เธอเสียงอะไรเดินเขาไปตายแล้วเหรอ ระวังนะปิดเยอะเกินไปโอเคอันนี้เป็นห้อง
ค้อ
เล่น
น เธอมีที่ปิดตาด้วยเหรอ เฮ้ย
ไฟดับเหรอทำไมอ่ะ เธอโอ้ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ มันคือโคมไฟที่โยก เขาไปไหนอ่ะ
ฉันมาซ่อมไฟ
เธอเอาค้อนมาจากไหนมาถึงได้ช่วยฉันได้ ฉันไม่มีค้อน ได้ยินเสียงใครเดิน
ฉันนี่
เราเหรอเธอเลยเหรอ อ๋อไม่เลย เธอคือเสียงเราหรือเสียงใครอะ
ไม่รู้ว่า
เธอฉันว่ามันเท็ดดี้ว่ะ เธอ เร็ว
ฉันเปิดไม่ได้
เร็ว เร็ว
เปิดไม่ได้
เร็ว
ฉันเปิดไม่ได้ ฉันเปิดไม่ได้เอานี่ไปได้แล้วไปเจอตัวอะไรแทน ตัวอะไรอะ
คน
มันอาจจะเป็นแค่โปสเตอร์ก็ได้ ถูกที่มันนะ
อุ้ยคนอ๋อ
นี่แค่คาเทเกอร์
แล้วมินทำคนเดียวเลยนะประเด็น
เยี่ยม
ว้ายเออ
ทำไมอะ ทำไมอะ
ฉันโดนหมี
อาหารตามสั่ง
เหยียบ <laughs>
สุกี้หม่าล่า
Wow.
หิว ฉันเป็นแม่ค้านะ
รับจัดโต๊ะครับรับจัดโต๊ะครับ
ฮะ
รับจัดโต๊ะครับแต่เธอบอกเธอเป็นแม่ค้า
<laughs>
เธอต้องการอะไร
ฉันรับจับทุกอย่าง เฮ้ยไม่เป็นไร
ตัดจบมาดูบ้านด้วย
ไม่ค่อยดีมั้ง
เสมอมีความสุข
อะไรอ่ะ
เสมอเหรอไม่ใช่
โอ้ยตะเลนล่วง ทำไม
ว้ายเธอมีตัวอะไรนอนตายอยู่ตรงนั้นข้างหลังเรา
ไหนวิ่งวิ่งวิ่ง
มองไม่เห็น
อ้าว วิ่งมองไม่เห็นด้วยเพราะว่าน้ำแข็งมันบัง
มาแล้วมาต้องหนีต่อไปไหนเนี่ยเราหาอะไรต่อนะ ไปฟังดูหน่อยมีไหม
อ้าว
ปิดตา
เฮ้ยมันอยู่ข้างเลย เฮ้ยมันหายไปแล้วเท็ดดี้มา
ทางไหนทางไหน
เท็ดดี้มาทางนั้น
ทางนั้นทางไหน
ตรงข้ามเรา
ตรงข้ามตรงไหน
เท็ดดี้ไปไหนแล้วอะ
อุ้ยห้องน้ำสวยอุ้ย
เฮ้ยตั้งตุ๊กตา
ไม่รู้อะไรนะ
อยากได้ไหมไม่ได้รูปอะไรอะ Oh no!
ตาย โอ้เกือบไม่รอดเลย
Oh my gosh เจอมันจะๆเลย
ไม่ได้นะ
นั่นดิออก
ออก ว้ายไม่ออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว ปิดตา
ปิดตา โอ้ยมา
ปิดตาปิดตา
ปิดตาปิดตา
โอ้ยไม่เห็นนะ ยังอยู่นะคะ นะ ทำไม่ได้ เฮ้ยรูปโมโม่ตอนแรกมันไม่มีไม่เหรอ
มี จะต้องไปไหนต่อหรือว่าไปเปิดห้องเปิดไฟที่ห้องไหนแล้วอะ
ตามฉันมา
เทดดี้
ปิดตาก่อนปิดตา
ปิดตา มีคนสั่งอะ
ปึ๊บ
ไม่อยากรู้เลย
ปิดตา
มันพุ่งมาเลยอะ
ตัวเหรอแม่งไม่ตาย
ช่วยด้วย11
ที่ไหนที่ไหน
ของเธอ8
ไปไปไปนะ4โอเคช่วยได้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 เมื่อกี้ฉันกดทำไมไม่ตื่นขึ้นมาเอ้า
อ้าว
ปิดตาปั๊บเกือบ
ว้าว
โอ๊ยฉันตาย
ไปก็ไม่ได้ไม่ได้แล้วไปเปิดห้องเขาไม่หมดไหม
มันตายปิด
โอ้
เปิด
ไฟไม่ได้ซ่อมเหรอ
ฉันไปซ่อม
เฮ้ยเทดดี้มาอีกแล้ว
เธออยู่ไหนอะ
ช่วงหลังเธอเทดดี้อยู่ไหน
ข้างล่างวะ ปิดตาแล้ว เกือบถ้าเธอไม่ปิดตาจะตายไปแล้ว
ไม่มันจะไปที่ไหน
เท็ดดี้มาหาตัวตามาหาเปิดเปิด
เปิด
ไว้
ปิดแล้ว
ตกใจเธอแหละ
อยากได้ไฟอ่ะ
ตา ปิดฉันโดนผีตัว เธอ ปิดปิด เกือบ
อยู่ข้างหลังคุณพอดี
เปิดเปิดก่อน ไปรีบเดิน
เขาอยู่ข้างหลังเธอใช่ปะ
ใช่
วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เราเป็นคนใจเย็นไง
พี่ชิวเกิน ชิวเกินไปเปล่า
กลัวมันได้ยินเสียงเปล่า
ใส่ตรงนี้
อุ้ยครูเบานี่ยืนหน้าขนาดนี้เหรอ
ปิดก่อนไหมหรือไง
ว้าเธอปิดตาแล้วปิดมันอยู่หลังเธอ
มันเสร็จแล้ว
เปิดเปิด
ฉันซ่อมไฟเสร็จแล้ว
ไป
ใช่ไหม
อยู่หลังคนแล้วปิดตาทิ้งนะ
มันอยู่หลังฉันเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้อีกเจ้าหนึ่งที่เธอไม่ปิดตาเธอตายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
มันคืออะไรตัวอะไรน่ากลัวปิด เฮ้ยเราลองอันนี้ไหม คืออะไร ปิด มันตัวอะไรอ่ะเขาอยู่ข้างหลังคุณ
ปิด
เปิด
ขยันมาทีแล้วก็ไม่ทำอะไรนะ อ๋อเขาให้เรามีชีวิตรอดจนถึง6 โมงเช้าปิด
ปิดอะไรอ่ะเป็นไก่เลย
มันมาเปิด
เปิด เฮ้ย เสียงเท็ดดี้
ปิด เกือบ
เมื่อกี้ฉันแบบว่าอีกนิดนึงจะเท็ดดี้แล้วนะ
แต่พอฉันปิดตาที่หลังเธอ
แต่ว่าเท็ด ดี้มันมาหาเธอมากกว่าแล้วเมื่อกี้
ใช่เพราะปิด
ปิด ตัวอะไรอะมันลิงเลย
เปิด ออกมาขึ้น ปิดปิด
ปิด
เปิด
เปิด
ทำไม
ไม่เดียวก็ไปเปิดห้องเลย
ปิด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 มาแล้วเห็นไหม เปิดเปิด
เปิดห้อง
เปิดทางไหน
ไม่มีอะไรอะเธอ
งานที่ทำค้างไว้คนหน้า
แล้วคุณจะทำอะไรอะไม่มีห้องนี้ต่างไม่มีอะไรเลย
เขาบอกให้เอาชีวิตรอดถึง6 โมงเช้า
นี่ตี 4เองอะ
ใช่แล้วนี่
เราไปสำรวจแต่ละห้องไหม
ได้
เฮ้ยนี่ห้องครัว เอาไว้กิน